สวัสดีค่ะดิฉันนะคะภารดีรักทองใหญ่ตอนนี้อยู่ที่สหธารีคลินิกอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะได้มีโอกาสมาเรียนวิชา ฝึกลมปราณนะคะหรือการ ฝึกลมหายใจเข้าออกแล้วก็การพิจารณาลมหายใจนะคะกับคุณแม่ทิพย์นะคะซึ่งคุณแม่ทิพย์เนี่ยท่านก็ได้เปิดโอกาสให้กับลูกศิษย์นะคะเข้ามาเรียนตรงนี้สิ่งคอร์สนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองวันนะคะแล้ววันแรกที่ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนปฏิบัติเนี่ยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นในเรื่องของ บุพกรรมนะคะได้เห็นในสภาวธรรมเป็นบุพกรรมในภพชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในนิมิตนะคะว่าตัวดิฉันเองเนี่ยได้ไป ล่ามล่ามโซ่นะคะล่ามโซ่ล่ามตวนเลยกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะซึ่งเธอก็ได้ใส่สบายอย่างสดสวยงดงามแต่ใบหน้าเธอเศร้าหมองนะคะแล้วใน ในนิมิตนั้นนะก็มีความรู้สึกว่าเธอเจ็บปวดที่หัวใจนะคะที่เราเนี่ยได้ไปล่ามเธอไว้พอในขณะที่เกิดว่าความรู้สึกว่าเขาเจ็บปวดที่หัวใจเนี่ยดิฉันก็เกิดอาการจี๊ดขึ้นที่หัวใจทันทีนะก็เลยได้ทำการขอขมากรรมกับเธอไปว่าในภพชาตินี้หรือภพชาติไหนที่เราได้ทำล่วงเกินเข้าไปเนี่ยด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมด้วยโดยหน้าที่หรือไม่หน้าที่ก็แล้วแต่เนี่ยก็ส่งผลให้เขามีความทุกข์ทรมานเนี่ยก็ขอให้เขาอโหสิกรรมให้กับเรานะคะปรากฏว่าหลังจากที่เราได้ฝึกเสร็จแล้วแล้วมีการขออโหสิกรรมกันเนี่ย ดิฉันก็เกิดความโล่งสบายใจมากๆปลอดโปร่งตัวเองมากๆแล้วอาการเจ็บที่หัวใจเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งทันทีนะคะนอกจากนี้ก็เนื้อตัวเนี่ยมันเบาสบายมากๆเลยนะคะนี่ก็คือวิชาหนึ่งที่ ได้ฝึกนะคะในแค่วันแรกแค่นั้นนะคะส่วนวันที่สอง ที่เกิดขึ้นนะคะนอกจากจะได้ในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วเนี่ยที่ดีขึ้นสมองปลอดโปร่งนะคะตาของดิฉันที่ ชอบจะติดซีรีส์ปรากฏว่ามันจะมีเมฆหมอกแล้วก็มีเป็นเป็นวุ้นวุ้นนะเป็นคล้ายๆหยักไย่มันเกิดสว่างขึ้นทันทีนะตานี่สว่างกระจ่างใสดีมากๆเลยแต่วันที่สองเกิดสภาวธรรมอีกแล้วค่ะเห็นบุพกรรมอีกนั่นแหละที่เกิดจากการไป กักขังน่วงเหนี่ยวกับข้าทาสบริวารนะเขาเราเอาเขาไปขังไว้เขาก็เกิดความทุกข์ยากเกิดขึ้นนะคะไปไหนก็ไม่ได้มันก็เลยส่งผลว่ามาพิจารณาณชาติปัจจุบันนี้ที่เราได้เกิดมาเนี่ยเอ๊ะทำไมชีวิตเราเนี่ยไปทำอะไรก็รู้สึกมีการติดขัดเหมือนมีใครมาดึงมาล้างไว้มันเหมือนจะดีที่สุดมันก็ไม่ดีที่สุดนะก็เราก็เลยขอขมากรรมกับเขาอีกเช่นกันนะคะว่า สิ่งสิ่งใดที่เราได้ทำกับเขาไปเนี่ยทั้งเขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์จึงขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันไปในส่วนบุญกุศลที่เราได้กระทำมาทั้งหลายเนี่ยก็ขอให้เขาได้อนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้นะคะเขาก็รับอนุโมทนาแล้วมันก็เกิดภาพของความสว่างวาบเกิดขึ้นนะคะหลังจากออกสมาธิในเรื่องของการพิจารณาลมหายใจแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยปลอดโปร่งโล่งสบายเหมือนมีพละกำลังเกิดขึ้นเลยค่ะอันนี้ก็คือประสบการณ์โดยตรงจากการมาฝึกสมาธิลมปราณนะคะขอบคุณมากค่ะ